นี่บ่
ก็แม่
ใส่ดินฮอดใส่เขตดินฮอดบ่วงใด
ดีว่ะ
เขตดิน
บ่นี่ก็ซ้ำนี้
ของฮอดนี่เนาะ
อันนี้ก็ชูนั่น
ฮอดบอนลักหัวนี่เนาะ
ของแม่ก็ลงมานี่แม่
เอออันนี้เราเป็นดินแม่ลงไปนี่
ดินแม่ทางที่ดินแม่มั้ง
นั่นล่างหูล่ะนั่นล่างหู
นู่นอันนี้เขาเจียมนี่อันจะเทแดงอยู่บ้าน มันจะมันจะคนที่บ้า
เป็นอย่างกันปะนี่
โอ้
เราเว้าอย่าง
มันแย่มันว่าเป็นแม่ของแม่เท่ามันไม่เท่าซื้อบ้านนี่
เออเรา
ซื้อก็คือด้านนี้เพิ่นน่ะแม่ซื้อสองล้านนี่
เราว่าบ่แม่นของเจ้า
อืมแม่ของเขาเขาเป็น
บ่แม่นของเจ้าเราของไผซะนะ
อืมของพระนั่นน่ะ
บ่แม่นบ่แม่นของเพิ่นหรอกของส่วนรวม
โอ้
มันความหวานนะ
ส่วนรวม
เอาพี่น้องเอง
เออ
เอา
นี่มันนี่หุ่นของแม่ดอดแม่
เออ
มันจะแต่ข้อนะ
เยอะเยอะเยอะไม้เยอะไม้
โอ้มันความ
บ่เป็นหยัง
มันจะมาเที่ยว
บ่เป็นหยังพ่อเฒ่ากะย่ากะย่าบ่เป็นหยังบ่มีของไผกะย่า
มามือมาก็หาย
ค่อยจากได้บ่นี้
ชูบ้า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 
เดี๋ยวค่อยสิซื้อบ่อนนี้
เฮียไม่
เห็นมาเห็นมาให้มันก็มันเนี่ยนะ
ไม่ไม่โอ้ดังสั่งมาเยี่ยมหายมาหาเยี่ยมหาย
มา มา
เยี่ยมหาย
เปียย่อยเปียย่อยเปียย่อย
แม่นั่นน่ะ
อ่าอย่าบ่พี่กันใจเย็นใจเย็น
พี่บ้าพี่บ้า
เนี่ยเนี่ยโดนว่าคนอันนี้ของของเพิ่นหั่นเพิ่นว่า เพิ่นอยู่นี่ก็ของเพิ่นหั่นบ้า
อ้าวให้มันยังไงมาเก้าเนี่ย
ใจเย็นใจ
เอาหนูไงมาเก้าเนี่ยตาย
ไปเจ้า
ทำไมก็เชียงเฟิร์มาไป
พอแล้วพอพอ
ไหนก็เชียงเฟิร์ไป
ปินปิน
เออถึงพอเพิ่นถึงพอมา อันนี้บ่เพื่อนกันเลย มาอันนี้ก็ของเพิ่นอันนี้ก็ของเพิ่น
เอาว่าเราก็เพื่ออยู่เด้เราให้
บ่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 อันนี้ก็มีเนาะ
เอาวิเอาไปฝากลูกฝากหลาน
บ่บ่บ่เอา
ไปเอาค่อยคอ บ่บ่บ่ให้บ่ให้บ่ให้อันคิดกันบ่ให้เถียงกันได้
บ่บ่บ่
อายได้
ตัวตัวนี้แท้ค่อยค่อยบ่เอา ค่อยค่อยเครียดแต่ตะกี้หรอก
อย่าว่ามีลูกชายหรอก
บ่เป็นหยังไปละ
พอ
พอแล้ว
ตะกี้เลย
เอาพอพอ
มันมัน
เนี่ยนี่เนี่ย
เราเราอายุหลายแล้ว
ตอนนั้นไม่ทำนี่เหม็นตะก้อนน่ะนะอีว่ามาเจอเหม็นตะก้อนน่ะ
พอแล้ว
โอ้
ไม่ไหน
มัน
โลแล้วมันโล
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้บ่โตจะเคลียร์ให้พี่น้องฟังน้ำหนักเอาพี่น้องไง บ่โตอาจจะฟังบ่พี่น้องอาจจะฟังบ่เข้าใจดอกพี่น้องเดี๋ยวบ่โตจะเว้าให้พี่น้องฟังน้ำหนักเอา สถานการณ์ตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวบ่โตเว้าให้พี่น้องฟังเอา
ถึงอย่างแดงนะ
ลุงเยอะในเยอะ
เราเจ้า
นั่นนั่นหลังนะตอ
เจ้าอยู่ทางไหน
หิวมาปวดน่ะ
เจ้าหลังไหน ไปไปไปพาเมื่อ พอละไอ้น้องกันพักเพลงกันบ่บ่ให้บ่
ค่อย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 บ่มา
บ่ให้เถียงกันเอามาบ่มาเสีย
ที่ผู้ชมที่ ที่เงินของเราคุณมาก
โอเคเนาะพี่น้องหลังจากที่ไปโรงเรียนมาเยี่ยมยามโรงเรียนมาเดี๋ยวว่าสิไปเบิ่งครอบครัวของน้องโลจันก่อนเอามีไปให้น้องๆก่อนนี่ก็มีอ่าปลากระป๋องมีอ่าแม็กกี้แล้วก็มีแป้งนัวนะพี่น้องบ่าวเพิ่นจะเอาไปให้แล้วก็มีเงินอยู่เหลือจากซื้อเครื่องซื้อของบ่าวเพิ่นจะเอาไปมอบให้กับเจ้าเลย
แล้วก็ เอออัน วิทยุไอ้วิทยุอยู่บ่ลูก
เออวิทยุมีวิทยุนำเนาะเอาไปฝากน้องกันโลจันเนาะกุญแจรถเป็นตัวใส่แล้วก็มีวิทยุเนาะพี่น้องเนาะเอาไปให้น้องโลจันเพราะว่าวิทยุเราอันตัวเก่าของเราอันมันมันเสียมันเพ่แล้วน้องเราให้ให้อยากได้วิทยุแล้วบ่าวเพิ่นบ่าวเพิ่นซื้อให้ใหม่เลยแล้วเป็นของไทยนะเป็นของทานินเด้นี่หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยอาจจะฮู้ดีเนาะพี่น้องทานินนี่ยี่ห้อดีเด้นี่ของมาแต่ไทยทุกบาทคุ้มค่าด้วยทานินเอ่อเป็นไส้อันแบตถ่านเนาะไส้ถ่านเนาะพี่น้องเนาะถ่านสองก้อนแต่ว่าถ้าเกิดว่าบ่มีอ่าถ่านหมดเอาเสียบไฟได้แต่ว่าชาร์จแบตบ่ได้เพราะว่ามันบ่มีแบตเสียบไฟแล้วฟังได้เลยแต่แต่ต้องเสียบไฟสิประมาณนั้นอันนี้เป็นวิทยุราคาก็จะแพงเด้เนาะราคาสองแสนห้าอันนี้นะก็
พอเป็นยี่ห้อรุ่นดีนี่
บอกเพิ่นกับ กับงบที่ว่าเออรุ่นดียี่ห้อดีกับงบที่อันที่อ่าวันเนาะเพิ่นฝากให้บ่เพิ่นให้บ่เพิ่นซื้อให้อันฝากมาให้บ่เพิ่นอ่ะพันห้าเพิ่นก็มาซื้ออ่าวิทยุนี้แล้วก็ซื้อมี่แล้วก็ซื้ออันมี่ไว้ไว้นี้แล้วก็ซื้อปลากระป๋องซื้อนี่แล้วก็เหลือเงินอยู่พี่น้องเอ้ยเหลือบ่หลายดอกเดี๋ยวเพิ่นจะเอาให้กับเจ้าหมดเลยไป
อยู่เลย
ไปก่อน
ไปทางเอาไอ้ไปทางนี้นี่
ทางนี้ป่ะทางไหน
ไปทางเมื่อกี้เอาขึ้นไหนทางเมื่อกี้เขาลงมานะทางนั้น
ทางนี้มันจังเจอผู้สาวอะ
<laughs>
ไปทางนี้จังเจอผู้สาวละเจอน้องอย่างว่าเราซื้ออย่างคนนั้นน่ะ
น่าจะเป็นน้องเฟยบ่
เฟยเนาะ
อืม
น้องเฟยอยู่เพื่อนบ่น้องเฟยเพื่อนเล่าหลังใดบนโต๊ะ
นี่ล้างล้างทางหน้า
มีเด็กน้อยมั้ยบ่
แม่น
เออเออเรามากินข้าวนำแล้วเขาก็
แม่น
ใส่ไม่ดีบ่บนโต๊ะ
บ่ใส่ก็ได้ติเพราะว่าลมหลายคนอยู่
เนาะนี่ก็เป็นหมู่บ้านคนเมียนเด้อนี่พี่น้องนี่ข้างหน้านี่ก็เป็นเมียนเสียขาวเด้อนี่สบายดีแตงอ่อนชื่ออะไรได้อยู่บ่เนาะ <laughs> งงเรางง คนนี้เป็นน้องสาวเป็นของคนตัว เลยรับไปใส่
เวลา
อืม
เอ้ยไปให้
เวลาไปให้ คนนี้เป็นน้องสาวคนนี้นะ
อ้าวเอาไปยังไม่ไปวะ
สบายดี ไป งานอ่า โลจัน
เจือจันบ่แว
อู้จัน
จัน
เอออูจันโลจันนะ
เออ
อยู่บ่
ก็อยู่แหละ ไปไปไป
ไปก็เด้อ
เออไปเลย
ไปไปทางไปทางนี้
อ่ะไปทางไหนเอ้ยนี่เหือล่างถึงเนี่ย
เมื่อนั้นน้องอันนั้นพาเข้ามาทางนี้แล้ว ไปได้หลายทางเลย คนนี้เป็นน้องสาวของน้องคนที่ไปกินข้าวน้องน้องคนตัว
น้องสาวลูกเอ้ยลูกน้องกันสิ
หน้าหน้าตาคือกันด้วยนะ
ไปทางนี้ไปทางนี้อ้อมทางนี้ ทางนี้
อ้าว มาทางนี้สิ อันนี้ก็เป็นบ้านห้างหรือบ้านคุณยังอยู่ในประตู
น่าจะอย่างอยู่
ยังอยู่เนาะใส่กุญแจอยู่เนาะ
นี่
โอ้แต่ว่าเบิ่งคือบ้านห้างเลยเนาะ แบบว่ามันบ่มีชีวิตชีวาเนาะเนาะประตู
นี่
มันบ่มีดอกมงดอกไม้มันแบบแห้งแล้งนะ มันการก็เป็นแบบนี้แหละ โอ้ยใจนำเวลาเห็นกันเลย คิดเห็นสมัยตัวเองยังน้อย
เพราะว่าได้เอามองมาใส่ห้องหอน
โอ้มันเกี่ยวเจ้านี่กินได้นะบ่นี่ สบายดี เฮ็ดหยังอยู่ บ่ได้เฮ็ดหยัง บนโตถามภาษายาวเราได้บนโตเป็นยาวน้ำกันนะ
มันปวดอุสันมีหาย
อุจันมินเดีย
ว่าเหมยน้อยนี่
หนึ่ง
น้อยมีฟ้าสัญญาเนี่ย
เออมือน้อยไปเฮ็ดเวียกแล้ว เฮ็ดเวียกอยู่ไสเนี่ย
อีอีน้อยเองตายแต่ยาวหนึ่งต่อกันนะแต่คุณ
มือน้อยไปได้จากมือละ
ได้สองสามมื้อติ
สองสามมือแล้วเนาะ ไปเฮ็ดเวียก เออค่อยเอาของมาฝากเจ้า
โอ้ มึงแกล้งเกินสั่ง
มันแข็งตามห้องเถอะ
นี่วิทยุ ตัวนี้รุ่นดีได้ บ่แม่นของจีนได้อันนี้ของไทยได้ อ่าทานินยี่ห้อทานิน ใส่ท่าน บนตัวบอกเราได้ บนตัวบอกภาษายาวบอกเราได้อธิบาย อ่าเวลาอัน
แม่หยุ่งในตับยุ่นหนู
เวลาธาตุหมด
ตับเราว่าว่าตับติดทุงยังยุ่นไหม
นี่ เวลาธาตุหมดเราเอาปลั๊กนี่เสียบนี่ เวลามันบ่มีไฟปลั๊กเสียบคือเก่าแล้วเนาะ มันก็ซ้ำกับได้หัวยนต์ห้างแล้วเฮ็ดหยังบ่
มีมีใหญ่อยู่ทางนั้น
เออมีอยู่เนาะเออเจ้า คันธาตุหมด
ก็ยุ่นจริงนะบัวเจ้าแน่ฟินแน่ตาจะมองกับตัว
คัน
แต่นี้หนังแก่ข้างว่าว่าตับยุ่นไหม
ฟัง คันฟังอยู่ในเฮือนละ เสียบไฟเอา แต่ถ้าฟังอยู่นอกบ้านละ
ถ้าว่าหาเสียไฟสัญญาณบดีเนี่ย
แม่งเสียบไฟสัญญาณบ่เบรกก็แต่มันก็ยังมันได้อยู่แล้วมั้ง
น่าจะได้อยู่ไอ้ไอ้ลองไอ้ลองเปิดลอง
ลองเปิดให้ฟังเด้อ ใส่เปิดตัวไหน
ตัวนั้น
ต้นกองตัว
เป็นอะไร อยู่สิได้คืน
<laughs> ไอ้ลองย้ายมาที่อัน
เอ เอ็ม บะ
นี่บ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 ่ได้
เอาอยู่อยู่อยู่นี่ เอ เอ็ม ก่อน
อ๋อ
เอ เอ็ม มันบ่ได้
อีบ่ได้ย้ายย้ายเขาตอนนั้นแหละ
เออเอ เอ็ม ก่อน
บ่ได้
我弄弄个那那，他也得让门带呢。
ปิดโทรศัพท์ก่อนด้วย
อ๋อนี่นี่
เป็นอะไรมีวิทยุก็ฟังเพลงบ่ได้บัด <laughs> เฮ็ดบ่ถูกบะ
บ่มีสัญญาณบ่แม่นอ่ะ
จังว่า
บ่แม่นอันบ้านนี้คันว่า
อ่าเฮาลุกมาสัญญาณก็ออกมันก็พูนที่ออก
บ่บ่คันว่าคันว่าเอฟเอ็มนี่
เออ
มันเป็น
สูงพุ่นน่ะ
แล้วยมเด็กหาบ่มาผม
โอ้อยู่สูงๆอย่างไร
เออยังได
แหม
เออ
เอฟ เอ็ม นี่
กูก็หลง
เอฟ เอ็มต้องไปอยู่บ่อนสูง
ฉันมันกันเสียงเลย
เออ
เพราะว่าภูมันอ้อมเบิดบ้านเนี่ยเนาะ
เออแม่นแม่น
ภูบังเนี่ยภูอ้อมบ้าน
แม่นล่ะแม่นล่ะ
อีแต่มาเที่ยวขอเรียนจุงกันนั่นน่ะแต่เกี่ยวเล่นโทรศัพท์ที่เนี่ย
เจ้าก็อยู่บ้านนี้
ข้อยนี่เกิดอยู่บ้านเก่าเนาะข้อยก็อยู่นี่แหละ
เออเกิดอยู่บ้านผู้จองพ้น
เออแม่นแต่ก็อยู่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 บ้านนี่แหละ
แล้วย้ายมาอยู่ผู้ อยู่ผู้จองหนึ่งแล้วย้ายมาอยู่ผู้จองผู้จองสองสอง
อืม
เออ
<laughs> อันนี้เป็นบ้านผู้จองสองอันนี้เนาะ
เออข้อยก็อยู่อยู่อยู่บ้านผู้จองแหละข้อยนี่
เออ
เออ
เป็นคนเป็น
บ้านบ้านเกิด
อยู่อยู่ผู้โจรลงมาอยู่นี่ผู้นั้น
สมมุติว่าเนาะ บ่แม่นสมมุติแล้วเราอยู่อยู่อยู่
ลองลองเอาอันเครื่องเก่ามาเบิ่งเนาะ
เป็นคนเมียนเนาะ
อืมเมียนเนาะ
เมียนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เออ
ว่าเจ้าเจ้าหลูลองแต่มัก
ใส่เครื่องเก่ามันเป็นไปได้รุ่นใด
รุ่นมือนี่แหละอันนั้น
สัญญาณบ่มีบ่ลื่นอะไรวะเฮ็ดบ่เป็นบ่ตอนเขาเปิดอยู่ไสยานะก็ยังผู้ทางฟังเด้เนาะเพิ่นโตเปิดได้ปกติได้
แต่ก่อนแม่นรุ่นนี้ใส่เมมบ่รู้ใส่ไหน
เออ
แม่มซื้อแม่ม
ตามตามเมมอยู่
เออตามแม่ม
เอ อกับบุเอารุ่น
Mem phung hoàng ni mem cái nào.
โอ้นี่มีเมมเด้ใส่เมมเอา
ถ้าถ้าถ้า
เอาแบบ เอ็ม พี สาม ให้เราก็ดีเนาะ
แม่นเอาบอกให้แล้วว่าเอาวิทยุมันตัวมี
ถ้าถ้าเราเราเราบ่ดีดอกก็
เอาเอาเอาไปเปลี่ยนเปลี่ยนได้
ใส่เมมหันรุ่นนี้
บ่
เพราะว่าแม่น
ถ้าถ้าบ่บ่ได้จะค่อยค่อยค่อย
เปลี่ยนได้เอาไปเปลี่ยนได้
ไปฟังอยู่อยู่สนาม
แล้วกันพี่น้องมีวิทยุก็ฟังเพลงบ่ได้ปานได้หัวยนห้างเฮ็ดหยังบ่เป็นเลย
เอาอยู่ให้เด้อบ่มีสัญญาณก็ยังเปิดได้เด้อ
อ่าอยู่ห้วยเดือมันมันโล่งเด้อันนี้มันภูอ้อมบ้านเลยบนตัวทางนี้ก็ภูภูอ้อมบ้านนะมันบ่มีสัญญาณเพราะว่าอยู่ไสยะก็ฟังได้ปกติเด้ไอ้ว่าเอาคืนเมื่อเราไปเปลี่ยนเป็น เอ็ม พี สาม แล้วมันเงินเท่าไหร่ก็เติมเงินเอาเนาะเราน่าจะให้เปลี่ยนอยู่หรอก มืออื่น
มื้ออ้ายไปอ้ายเอาไปเปลี่ยนแล้วมื้อใดแล้วเฮามาจะค่อยเอามาอีก
อืม แม่นแหละเอาไปเปลี่ยนเปลี่ยนเอาเป็น เอ็ม พี สาม มาฟังเพลงแบบโหลดเพลงเอาเพราะเมมเราก็มีเด้
แม่น
เมม
มื้อมื้อนั้นเราบ่ได้เบิ่งเว็บละเอียดนะเราคิดว่าจั่งซี้
เออ memory card เราก็มีเราก็คิดว่าวิทยุจีนธรรมดานี่ซะดอกโอ้บ่มีสัญญาณเบิ่งบ่ได้ฟังบ่ได้พี่น้องเอ๋ยแล้วกันนี่มาฟังค่อยเว้านี่มาอยู่มุมนี้อันนี้ค่อยสิเอาเมื่อค่อยสิเอาเมื่อค่อยสิเอาไปเปลี่ยนเอารุ่นนั้นใส่เมมมาให้เจ้าไม่
อืม
ค่อยจะไปเปลี่ยนเขาเพราะว่า
ตอนนี้
เขาให้เปลี่ยนอยู่ดอกเขาให้เปลี่ยนอยู่ดอกถ้าเขาบ่ให้เปลี่ยนค่อยสิไปจูดห้านเขาเจ้าที่
<laughs> วาลินวาลิน
หยอกหยอกเว้าหยอกพอดีติดคุกเนาะบ่เพิ่น <coughs> เราให้เปลี่ยนอยู่ดอกเขาเจ้าให้เปลี่ยนอยู่ดอกเพราะว่าเขาบ่ทันได้ใช้มันเด็ดมันมันสัญญาณบ่ดี
อืม
เอาสิเอาบ่เพิ่นสิเอาแบบเป็นรุ่นนั้นรุ่น memory card เสียบเมมทำไมเราครับมันมันราคามันแพงขึ้นก็เอาเงินตื้มตื้มเขาแล้วก็เอาแบบนั้นมาให้เอาเนาะเพราะว่าเมมเราก็ยังใช้ได้อยู่นี่อันนี้เราค่อยซื้อมาให้เจ้านี่
แม่ แม่มันเป็นยังแม่มัน
อันนี้นี่เด้อ
อืม
มอบมอบให้เจ้า
มอบให้เจ้าเด้อนี่
เออ
ปลากระป๋องเด้อ
อืม
กินเป็นอยู่บ่
ใจนะ
กินกินเป็นอยู่บ่
แต่ก็นี่ยัน
หูจักกินอยู่บ่
เป็นเป็นอยู่เนาะครับเป็น
เป็นอยู่
เป็นว่
เออ
มีซอสน้ำนี่ซอสแม็กกี้แล้วก็มีแป้งนัวน้ำเด้อ
า
อืม
แล้วก็มีมาม่าอ่าไว้ๆนี่เด้อเอาไว้ให้กินเด้อฮะอันแต่ขนมนี่ค่อยสิแบ่งให้เจ้าเพราะว่าค่อยสิไปแจกเด็กน้อยนำหมู่บ้านเด้อ
อืม
เงินเงินเขานี่เขาสิเป็นนะเขาก็สิปลูกค่อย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 ปลูกเฮือนเขาอีกก่อนนี่นะเฮือนเขาเนี่ย
บ่
ค่อยค่อยค่อยปลูกเฮือนเลยเนี่ย
เอาเบิ่งเอากันอะไรพ่อเฒ่าคนเผ่าเดียวกัน
บ่บ่บ่
เบิ่งเอากันเนาะ
เออ
เอาเอาใส่นี้เอาขนมให้เจ้านี่
โอ้ตอนห้าตอนนั้นก็เป็นตอนที่มาออกก็จะ
เออ
อันนั้น
ตอนนี้ก็เนี่ยมาหิวเนี่ย
อัน คันซื้อหมูให้เจ้าเลี้ยงนี่เจ้าก็สิเลี้ยงได้บ่หมู
เลี้ยงได้
เลี้ยงได้บ่บ่ยากเด้
บ่ยาก
สิเอาหยังเกลือมัน
เฮ้ยปุ๊มึงเดือยเกลือ
ปลูกมักเดือยมักมันต้นกี่เกลือเนาะ
โอ้ปุ๊มึงเดือยนะ <laughs> มัน
ปลูกปลูก
ปลูกมักสาลีเนาะ
ตุน
สาลีปลูกสาลีปลูกมันต้นเกลือ
อืม
เลี้ยงจักสองตัวเนาะ
อืม
เอาหมูมาเลี้ยงจักสองตัวเนาะ
อืม
ตัวทุ่งเป็นไงเนาะ
เออ
เออแล้วก็มาถุงต้นเหลือง
อ่า
อ่านแล้ว เอามามาอันมันนักเบิกไว้จะวางไว้ให้มันนัก
ชอบเนี่ย
อันแล้วอันนี้เด้
โอ้
แล้วอัน เฮือนเจ้าเด้ เจ้าก็อยากได้เฮือนหลังใหม่อยู่บ่
ได้วะ
เดี๋ยวคันคันปุก้คันปุก
ได้แท บุญคนเฮ็ดเฮ้อหรอ
ตัวตัวตัวนี้แท้ค่อยสิว่าเฮาว่าเนาะค่อยค่อยเคยค่อยมันอัน บ้านเนาะ
อืม
บ้านบ้านเฮาแต่ว่ายังยังได้อยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเฮ้อเฮ้อยังยังเฮ้ออัน เฮือนถาวรแด เพิ่นน่ะ
อยากอยากให้เฮือนดีได้เนาะ
เฮินทบอนมสร้างเฮ็ดก็ยาอยู่ตามบ้านหั่นแหละ
เออ
ให้พอพอให้เอ่อลบแดดลบฝน
อืม
แต่ก็ให้มันดีกว่านี้อีกหน่อยนึง
เออแม่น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 
อันนั้นบ่อันสมมติถ้าเกิดว่าปรุงเฮือนให้เจ้านี่มันมีอันอันนั้นบ่มีแบบมีดินเป็นของเจ้าเองบ่
โอ้เราเราบ่มี
แล้วบ่มี
บ่มีเนี่ย
เราบ่มีหยังเลย
แล้วบ่มีดินแล้วสิปลูกในได
อืม
อันนี้อันนี้นั่น
บัดนี้ปลูกใส่ดิน
เออ
แม่ของ
กับเจ้า
เราเราเราเรียนเนี่ยเราเรียนเนี่ยปลูกอยู่นี่แล้ว
แม่เฒ่าเหรอนี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์เราปลูกอยู่นี่
ตายเขาเจนมาแก่หิว
อ่าบัดปลูก
อาจารย์ผสมลูกหลานบ่หลง
บัดปลูกแล้ววันเจ้าของดินไล่หนีเฮ็ดได้บัดนี้
นี่
บ่บ่บ่
นี่ลูกอ่ะ
ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่อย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 
คันอันนี้เนี่ยบ่นี่น่ะเขาอยากเฮ้อเพิ่นน่ะ
แต่แต่ค่อยค่อย
ให้ไผ
อันนี้เฮือนเฮือนนักการเขาตายแล้วบ่มีคนอยู่เนี่ยเขายังบ่ได้มาเถอะมันตะก้อง
บ่ ตัวนี้นี่ค่อยค่อยรับประกันว่า
เออ
น่าน่ารู้อ่ะ
ให้ให้ให้เฮ็ดอยู่นี่เลย
น่าน่ากูนี่เราอยู่อ่ะ
อ๋อ
บ่บ่ไม่ไม่ไม่นี่ตัวมันตัวมัน
น่า มันเยอะไม่ความคนลูกเอ้ยมันอยู่อันห้วยเฮีย
เราสิขายเท่าไหร่
อ๋อบุอันนี้เขาว่านี่นาคูน่ะนาคูอันก็เจียนเนี่ยว่า
อืม
เฮ้ยนี่มัน
เออ
ขายจะขายสามล้าน
อยากขายสามล้าน
อืมขายสามล้านเนี่ยเขาโคไปโคมาเอาสองล้านก็เราบอกเอาเอาล้านห้าเขายังเอาแน่เอาก็บอกโพด
โอ้
โอ้ดินล้านห้า
ว่านั่นน่ะ
เดี๋ยวนี้ฮะได้
ล้านห้า เดี๋ยวนี้บนนี้
ได้ได้ทั้งเงินได้ทั้งดินป่ะ
อืมทางดินโอ
โอ้ล้าน อ่าล้านห้าสองล้านประมาณนี้ โอ้ แล้ว
เอาได้วะฮะว่า
แล้วค่อยสิมาเบิ่งไม้เด้อ
เออ
ค่อยสิไปคุยครับไอ้น้องก่อน
เนี่ยอืมเอออันนี้ก็แม่ปันเฮาเขาอยู่เด้อ
บ่ ตัวนี้ค่อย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 ว่าเฮ้ย
เอาเดี๋ยวนี้คันมาปลูกอยู่นี่แหละมันบ่คักเพราะว่ามันบ่แม่นดินเฮา
อืมก็แม่นหรอ
เฮาไปปลูกอยู่ดินที่เฮา
บ่
เออเออ
บ่แม่น
หันพ้นดีกว่า
เอออันนี้อันนี้เพิ่น
เอาเอาแบบนั้น
อืมอันนี้เพิ่นขายทางดินหรอ
กระเจ้าขายให้ล้านห้าหรือว่า
ขายสามล้านหันสามล้านเขาขาย
กระเจ้าขายล้านห้าสองล้านสามล้านก็ตกลงกันอีกทีนึงอีกเทื่อนึงก็ถือว่าซื้อได้ซ้ำนี้นะ
อืมซื้อได้หรอ
ถือว่าบ่แพง
เออก็ก็ว่าเขาเขาเพิ่นเต็งเฮานี่เฮาเต็งดินก็เอาได้เขาว่าสามล้านก็เอาได้ลูกอ่ะ
แล้วคันเฮาสิปลูกไม้ก็มาเฮือนตัวนี้ออก
เนาะ เออมามาเอาแล้วก็เอาอันไม้หันปลูกก็
แล้วเราปลูกหลังไม้ใส่
ไม่บางอันบางอันก็
ปลูกเฮือนคือยาวแล้วก็
โอเค
ยังใช้ได้เด้
แม่นแล้วว่า
โอเคโอเคดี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 งาม
นี่มาลูกมาเบิ่งมา
คักละไปไปเบิ่งดู
หาหาเบิ่งก่อน
เออไป
เก็บเครื่องเก็บของจะไว้เริ่มแม่เราเด้อ สายมัน
ค่อยว่านี่
ดินบ้องใดนี่บ่
ก็ ลูกก็แม่
ค่อยค่อยค่อยว่าคือได้
ใส่ดินฮอด
เขาอยู่
ค่อยว่านี่
ใส่เขตดินฮอดบ้องใด
อยู่นี่ดีว่ะ
เฮ็ดน่ะ
เขตดินน่ะ
บ่นี่ก็ซ้ำนี้
ตรงฮอดนี่เนาะ
อืมอันอันนี้ก็อยู่นั่นแหละ
ฮอดบอนลักหัวนี่เนาะ
อืมอืมของแม่ก็ลงมานี่แม่
เอออันนี้เราเป็นดินแม่ลงไปนี่
เออดินแม่ทางที่ดินแม่มั้ง
อืมอืม
อันนี้เราก็นี่ อัน นั่นเนาะ
เออนี่เลยลักเขต
โอ้นี่เครดิตนี่
อืมนี่ละละเฮ็ดก็อันนี้เลยบ่
อะไรนี่เลย ลักเขตลักเขตนี่ไปละ
เออเออเดี๋ยวนี้มันถ้าพูดมันอืมเขาเฮ็ดให้นี่แหละ
ลงมานี่
มันมันเข้าพอเดียวดู แม่ก็จำเป็นว่ามันอยู่อยู่ก็มันอยู่พอเดียวก็บ่เป็นอย่างเนี่ยอันนี้เขาว่านั่นนั่นเขาว่า
เออดินเขาเจ้าเจ้าของเขาอยู่ในคุก
อยู่ในคุกก็
ออกมาหรือยัง
โอ้บ่ออกเธอหรอก
ยังยัง
บัดนี้คันขายแล้วเสียเอาเงินแพ้ไป
ใครอ่ะมันนี่ อันนั้นอ้ายมันน้องมันแท้ๆนี่
เออมีไอ้น้องอยู่นี่
อืม
แล้วไอ้น้องกับเจ้ามาตกลงปรงใจสิขาย
เออ อืมอืมนั่นเหรอเขาว่า
เออ เริ่มเริ่มต้นแล้วก็เจ้าจะขายสามล้านแล้วบ่มีคนซื้อ
อืม
แล้วลดลงมาสองล้าน
อืมสอง
ลดลงมาล้านห้าแล้วบ่มีคนซื้ออีก
ล้านห้าฮะมันราคานี่มันก็ไปวัดนี่มันก็ล้านห้าสบขาย
มีคนมาเอาง่ายๆคือเราจะขายสามล้านแล้วเขาเราเราลดให้ได้สองล้าน
อืม
บัดนี้คนซื้อเรามาต่อรองอยากได้ล้านห้าเราละเออล้านห้าคนพอขายแล้ว
อืม
เราก็เลยเมื่อ
มันก็บอกแม่ยังสอนมันเบิ้ง
อแสดงว่าแสดงว่าดินนี่เราอันเราขายสามล้าน แต่ว่าเพื่อต่อเพื่อรองเราลดให้อันสองล้าน
อืม
ค่อยปกติค่อยค่อยเอาเลย
คือแม่แม่ก็ว่าเฮ้ยเขาเหรอเออเขาจะส่งล้านเพิ่นเฮ้ยก็เอาแล้ว
โอ้ยเงินสองล้านมันบ่ได้แพงบ่ได้หลายดอก
แม่ก็บ่อยากเฮ้ยอยู่มอโพดคันว่ามันบ่แม่นอาน้องแม่บ่อยากเฮ้ยอยู่มันบ่สั่งอยู่สั่งกำปวงบ่นึงเฮ็ดโลโลเลเลที่กันเนี่ยบ่เป็นนี่นี่
อืมอืม
แม่ก็คิดนะแม่ก็ว่าอ้าคันว่าสามล้านแล้วก็บ่ขายแล้วก็สองล้านก็เอาได้
สมมติอันซื้อให้เราอยู่นี่แม่ให้อยู่บ่อยากให้อยู่เราอยู่ไกลบ่
อันนี้อ่ะเออจำเป็นก็แม่นลูกนานแม่ก็จำเป็น
ลูกหลานเจ้าเนาะ
อืมอันนี้ก็ดินดินแม่เนี่ย
เออที่เราอยู่คุมือนี่เป็นดินเจ้านี่
อืมอันนี้แม่ก็เป็นอันนี้แม่ก็ซื้อมา
มันมันก็ก็มัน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 ก็โอ้
ปันให้อยู่
อีตนเนาะบ่มีบ่อนอยู่เออแล้วค่อยสิไป
แม่น
แล้วค่อยสิไปล่มน้ำมันไอ้คนหนึงเราก็เป็นคนยาวนี่แหละเราเป็นเราเราเป็นยาวอันไทยเราเราไปอยู่อเมริกา
ฮันแดงนี่แหละ
เราบอกไอ้คน
ไอเอาใหม่มา ไอเอาใหม่มา
นั่งหูล่ะนั่งหู
นู่นน่ะอันนี้เขาเจียมนี่อันก็เทแดงอยู่บ้างไม่ใช่ไม่ใช่คนที่บ้า
เป็นยังกันปะนี่
โอ้
เราเว้าอย่างไม่เท่า
มันว่าเป็นแม่ของแม่เท่าอันนี้มันเท่าซื้อบ้านนี่
เออเราว่า
ซื้อก็คืออันนี้
เออ
เพิ่นน่ะแม่ซื้อสองล้านนี่
เราว่าบ่เป็นของเจ้า
อืมแม่ของเขาเขาเป็น
เราบ่เป็นของเจ้าเราของไผซะนะ
อืมของพระนั่นน่ะ
บ่แม่นบ่แม่นของเพิ่นหรอกของส่วนรวม
โอ้มันความหวานนะ
เอาพี่น้องเอ้ย
เอา
นี่มันนี่หุ่นของแม่ดอดแม่
เออ
มันก็แต่ละข้อนะ
เยอะเยอะเยอะไม้เยอะไม้
บ่บ่เป็นหยัง
มัน มันจะบาดเจ็บ
บ่เป็นหยังพ่อเฒ่ากะย่ากะย่าบ่เป็นหยังบ่มีของไผกะย่า
มามือมาก็หาย
ค่อยจะได้บ่นี้
โอ้ ชูบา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 
เดี๋ยวค่อยสิซื้อบ่นี้ให้เรา
เฮียไม่
เฮมาเฮมาให้เรามาก็มันเนี่ยนะ
ไม่ไม่โอ้ทั้งตังมาเยี่ยมหายมาหายเยี่ยมหายหายเยี่ยมหาย
เจเจย่อยเจย่อยเจย่อย
ค่อยมาได้แม่นั่นน่ะ
อ่าอย่าบ่ที่กันใจเย็นๆใจเย็น
เออทั้งวันยัดยัดยัดโดนว่าคนอันนี้ของของเพิ่นหั่นเพิ่นว่าเพิ่นอยู่นี่ก็ของเพิ่นหั่นบ้า
อ้าวให้นายมามาเก้าเนี่ย
ใจเย็นเจ้า
เอาหนูมามาเก้าเนี่ยจ้ะ
ไปเจ้า
จะมาก็เชียงเฟิร์มาไป
พอละพอพอ
มาก็เชียงเฟิร์ไป
ปินปิน
เออถึงพอเพิ่นถึงพอมา บ้านเฮานี่ก็ต้องเฮาต้อง เพื่อกันมันอ่ะ อันนี้บ่เพื่อกันเลย ว่าอันนี้ก็ของเพิ่นอันนี้ก็ของเพิ่น
เอาวะเราก็เพื่ออยู่เด้เราก็ให้
บ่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 อันนี้ก็มีหรอก
เอาไว้เอาไปฝากลูกฝากหลาน
บ่บ่บ่เอา
ไปเอาค่อยคอ บ่บ่บ่ให้บ่ให้บ่ให้อันผิดกันบ่ให้เถียงกันได้
บ่บ่บ่
อายได้
ตัวตัวนี้แท้ค่อยๆบ่เอา ค่อยค่อยเครียดแต่ตะกี้หรอก
อย่าว่ามีลูกชายหรอก
บ่เป็นหยังไปละ พอแล้ว
กี้เลย
เอาพอพอ
มันมัน
เนี่ยนี่เนี่ย
รักมัน
นั่นแต่นี่ถึงท่านเนี่ยตำแดงอ่อนแต่แจนเนี่ยเป็นเยี่ยมสุดนัดฟัดกูอยู่บุกองกันนาย
อ๋อ
กันนายนัดตรงมาแต่น่ะสวนน่ะเจ้าจีวะ ขนาดนี้
อ๋อ
แต่นั่น
ไหนเอง
น่าปุ่นเนี่ย
เยี่ยม
น่าปุ่นเนี่ยเหรอน่าปุ่นเหรอเคยน่ากันก่อน
อ๋อ
ก็น่าปุ่น
กล้องของอย่าติงนะตุ้นดุนนะอย่าเงี้ย
เออ
ตุ้นดุนแต่เบอร์ลมจอยเยี่ยมนี่ฟาดต่อเดี๋ยวเราเติบมังนี้ต่อ
มันบ้านเดียวกันคนไอ้น้องกันเผ่าเดียวกัน บอกว่าบอกว่า
บัวน่ะมันต้องโซ่
เราเราอายุหลายแล้ว
ตอนนั้นไม่ทำให้เหม็นตะก้อนน่ะนะอีว่ามาเจอมันตะก้อนน่ะ
พอละ
โอ้
ไม่ได้โลเลยอ่ะไม่ละโล
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ว่าโตจะเคลียร์ให้พี่น้องฟังน้ำหนักเอาพี่น้องไง ว่าตัวอาจจะฟังบ่พี่น้องอาจจะฟังบ่เข้าใจดอกพี่น้องเดี๋ยวว่าตัวจะเว้าพี่น้องฟังน้ำหลังเอา สถานการณ์ตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวว่าตัวเว้าให้พี่น้องฟังเอา
ถึงอย่างแดงนะ
ลูกเยอะนี่เยอะ
เรา
นั่นนั่นนั่นหลังนะต่อ
เจ้าอยู่ทางไหน
หิวมาปวดน่ะ
เจ้าหลังไหน ไปไปไปพาเมือง ไปพอละไอ้น้องกันพักเพลงกันบ่บ่ให้บ่
ค่อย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 บ่มา
บ่ให้เถียงกันเอา
มา
บ่มาเตือ
ที่ผู้ชมที่ ยึดยึดยึดมันเราคือมักตัวนี้น่ะค่อยมัก เพราะยังเพิ่มเสริมตรงนี้ว่าต้องซื้อแล้วเออ ค่อยค่อยเพิ่นเพิ่นเดี๋ยวนี้เนี่ยอันนั้นมันมันยากนะ เนี่ยค่อยกูว่า
อืมมันก็มีมันแหละบ้านเราเป็นแบบนี้นะ
ค่อยค่อยคือประมาณเฮ้ยตรงนั้นน่ะ
แต่ถ้าซื้อดีก็จะร่วมกันในบ้านก็ซื้อ
เออ
ร่วมกันในบ้านอยู่บ่แม่นว่าค่อยสิ ค่อยก็บ่ล้นโลล้นเฮ็ดดอกครับแม่ค่อยเฮ็ดอีหลีนะมันก็ต้องร่วมกับบ้านกับเมืองการจัดตั้งก็มีเด้ อันใดช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยกันอันใด เบิ่งกันก่อน เฮาก็ล้นโลล้นเฮ็ดก็บ่ได้ดอกเฮาต้องขออนุญาตจากทางบ้านก่อน
ค่อยว่าทำชื่อเลยค่อยว่าเพื่อนค่อยว่าว่าลาดลาดชื่อเลย ค่อยว่าอันบ้านนี้เฮาต้องเป็นบ้าน ถ้าบ่เป็นบ้านค่อยสิด่าค่อยอีกฆ่าค่อยว่าละ อันตั้งเทิงเนาะช่วยช่วยเทิงเพิ่นเนาะ ดอก
ไอ้เพิ่นกำลังจบอยู่พี่น้องไง
ค่อยเครียดตัวนี้
เดี๋ยวเจ้าน้อยบ่ตัวจะคอยรอให้พี่น้องฟังน้ำหลังเอา
แต่ว่าค่อยอัน
เพื่อเพื่อดินดินเพิ่นเนี่ยค่อยค่อยค่อยบ่ยอม
ไปเข้าไปห่มเราก็บ่ให้เราก็บ่ให้เฮ็ดได้แต่ว่าค่อยมากระเทือนได้เฮ็ดล่ะเฮ็ดว่าที่ว่าเป็นของเราเองไปเลยมันจะดีกว่า
เออ
เป็นซื้อเราไปเลยซื้อน้ำซื้อได้บ่เป็นไรหรอกขอแต่ว่ามันเสร็จแล้วมันสบายใจเราดีกว่า เจ้าก็บ่ต้องเว้าต้องว่าอย่างไรหรอกบ่มีหยังดอก
บ่คันว่าคันว่าสุดสุดเทื่อหน้าคันว่ามัน ค่อยค่อยให้เพิ่นดูด ให้เพิ่นดูดซอยซอยอัน อันแม่นั่นน่ะ ค่อยเพิ่นดูดดูดดูดแล้วเนาะ แล้วสมมุติดูดออกมาแล้วเพิ่นสิว่านั่นได้คือว่า
โอ้เจอเหตุ เจอเหตุการณ์อ่าบ่คาดคิดเราก็เมาเด้ เราก็เมาเด้ไปอีกละ
หวังหวังว่าจะบ่มีเรื่องหยังเกิดขึ้น <chuckles>
เราเมาแล้วเรา เออหวังว่ามันบ่มีหยังดอกว่าอ่าเรื่องของเรื่องก็คืออ่า ดินนั่นล่ะเป็นดินของแม่เฒ่านั่นแหละ
แม่น
ดินของแม่เฒ่าเราก็เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนไปเราก็ซับซ้าวมันอาจใบตาดินมันอาจจะบ่ตรงกับพื้นที่ดินมันก็มีทุกบ้านแบบนั้นเนาะ
แม่นๆ
แม้แต่บ้านเราก็มีคือกันก็เป็นดินของเราแหละ เราก็บอกว่าปลูกอยู่หั่นก็ได้ แต่ว่าบอกเพิ่นเออท่านบ่เป็นหยังดอกถ้าอันเดียวคันมีคนสิขายบอกนั้นถ้าเกิดสิปลูกให้เราแท้เนาะพี่น้องเนาะถ้าเกิดว่าสิปลูกแท้เด้ออันนี้บอกเพิ่นก็ยังบ่ได้ฟันธงว่าสิได้ปลูกให้หรือบ่ต้องไปถาม อ้ายถามน้องเบิ่งก่อนว่าเพิ่นสิเอาแนวใดสิเฮ็ดให้กับเจ้าบ่แบบนี้นะบ่เพิ่นก็ ซอยได้เท่าที่ว่าเพิ่นซอย ถ้าสิปลูกแท้แล้วไปซื้อดินอยู่หั่นก็ถือว่าบ่แพงราคาทำสองล้านเนาะสองล้านกีบก็ประมาณถ้าตกเป็นเงินอ่าดอลลาร์ก็ประมาณแปดเก้าสิบเหรียญนี่แหละ
แม่น แม่นบ่ฮอดร้อย
มา อืมบ่ฮอดร้อยเพราะว่าร้อยหนึ่งมันนั่นล้านสองแสนเด้
อืม
เอ้ยสองล้าน
สองล้านสองแสน
สองล้านสองแสนแต่อันนี้มันอ่าสองล้านสองล้านก็สิตกอยู่ประมาณแปดเก้าสิบเหรียญนี่แหละประมาณนี้แหละ
แม่น
ถ้าเป็นเงินบาทก็สิประมาณอ่าสอง สามสามพันกว่าบาท
แม่นๆ
เป็นเงินบาทก็ได้ทั้งดินได้ทั้งเงินแต่ว่าเงินเราบ่เอาดอก
เราเราเราเอาแต่ดินเรือนหั้นเราเอาออกแล้วก็เฮ็ดเรือนใหม่ใส่เลย
น่าจะได้ อืมถ้าได้เฮ็ดแท้ๆนะ ถ้าได้เฮ็ดแท้ๆนะสิเป็นแบบนั้นแล้วก็เฮ็ดคือสิเอาอุปกรณ์เครื่องของ ก่อสร้างคือสิยุ่งยากเลยทางมาแบบนี้นี่
อยู่บ้านนี้บ่มีนายช่างบ่
ต้องได้เฮ็ดแบบ จ้างเขาเจ้าเลื่อยไม้แล้วเฮ็ดเป็นเฮือนไม้เอา
เรา เราเอาสังกะสีมา
อืมแล้วแล้วซื้อแต่สังกะสีอยู่นอกเอาเนาะคันมันเฮ็ดแท้สมมุติ
สังกะสีมีแต่เอาเอาแต่สังกะสี แม่น
ก็บ่ได้มีหยังแล้วล่ะอ่าพ่อเฒ่าเพิ่นนั่นล่ะเครียด เครียดที่ว่าเป็นหยังคือบ่ให้ปลูกอยู่นี่อะนะก็ปลูกได้เราก็แม่เฒ่าเราก็บ่เข้าใจกันซื่อๆนะ
อือ เพราะว่ามี
ต่างคน
มี อั่น พ่อเฒ่านั้นเลา เลา เลาเมาแล้วเดะ
บวกกับเราเมาได้ก็เลยต่างคนต่างเว้าบ่เข้าใจกันที่จริงแล้วเรากับแม่เฒ่าเรา
แม่น แท้จริงเขาเจ้าก็บ่ได้เถียงกันหยังปานใด <chuckles>
แม่เฒ่าเราก็ให้เฮ็ดนั่นแหละเราก็แต่ว่าบอกเพิ่นว่าเออคันที่เฮ็ดแท้ๆก็ซื้อดินบ่อนใหม่เลยก็ดีคือกันมันก็บ่ได้แพงในราคาสองล้านเอง
แม่น
บอกเพิ่นเราว่าแบบนี้เราเราเราเสียใจที่ว่าแม่เฒ่านั้นบอกว่าเป็นดินแม่เฒ่านั้นก็น่าจะเป็นดินแม่เฒ่านั้นแหละเพราะว่าเรา
เป็นดินแม่เฒ่าหั้น
เราเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนมาตั้งแต่หลายหลายฟ้าหลายปีแล้วเด้
แม่น ๆ
เนาะก็คือกันของเราทางเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนั่นแหละแบบนี้นะ เราเราว่าเป็นดินรวมบ้านพ่อเฒ่านั้นน่ะ บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยบ่อ่าบ่ดราม่ากันเนาะ
<chuckles>
<laughs> เออบ่ได้มีหยังเนาะเดี๋ยวเพิ่นน่ะกับน้องคนโตก็ สิขอตัวไปหากินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็สิเอากลับเมืองเงินบ่เพิ่นก็ยังบ่ได้ให้กับเจ้าซ้ำเพราะว่าเพิ่นต้องเอาไป ใช้จ่ายต่อเนาะเพราะว่าบางที เอ็ม พี สาม ที่ว่าเพิ่นไปเวียดมันน่าจะแพงกว่าแล้วเพิ่นก็ต้องเติมเงินถ้ามันบ่แพงก็เขาเจ้าทอนเงินคืนแล้วก็ จั่งเอามาหาเขาเจ้าใหม่จั่งสิเอาเงินที่เหลือนี่ให้กับเจ้า แต่ว่าเพิ่นได้เอาเครื่องเอาของให้ไปแล้วเนาะอ่ะบ่เพิ่นก็ขอขอขอบมุกขอบใจอันพี่วันหลายๆเด้อพี่วันวันเวลาเนาะเพิ่นซื้ออ่าตามเฟซเพิ่นเนาะเพิ่นเป็นคนยาวคือกันเป็นคนเมียนเมียนอยู่ทางฝั่งไทยเนาะขอขอบมุกขอบใจหลายๆขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงอายุมั่นขวัญยืนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะโชคมานร่ำรวย สมคำมุ่งมั่นปรารถนาขอให้สุขสมหวังในหน้าที่การงาน เดี๋ยวเพิ่นขอตัวก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในมื้อหน้าสำหรับมื้อนี้เพิ่นก็ต้องขอลาไปก่อนพี่น้องสบายดี